ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานต๋อมแต๋ม ดั้มซิ่งครับคลิปนี้ครับย้ายบ่อครับ ไปไม่รอดครับบ่อนี้ เพลาขาดไปแล้ว1คันครับ ตอนนี้กำลังย้ายบ่อครับ เรามีกระติกน้ำคู่ใจ1อันครับ แล้วก็ เดินครับเดินเดิน เดินไปหารถเทรลเลอร์ครับ โอ้ ดู ทางเข้าบ่อโหดมากครับ มันมีบ่อใกล้กว่านี้ครับ ก็เลย เอาดินไปแล้วประมาณ10เที่ยวก็เลยเดี๋ยวเอารถไถมาปรับที่นาให้เขาเอาครับไม่เป็นไรครับเจ้าของนาก็เข้าใจอยู่เจ้าของนาก็โอเคครับจะมาเอาตอนไหนก็ได้ครับยินดีเสมอเจ้าของนาว่า เราก็เดินไปครับ เดินไป อะคริลิกแตกนะครับนี่ ตรงเท้านี่ โอ้ดินไม่เรียบ แทงใหม่ทั้งสองข้าง เดินนิ่มมากครับ <laughs> แต่ฝุ่นเยอะมาก โอ้ย <laughs> ผมลืมดูผมเดินชนตอพี่น้องดีหน้ามาแบบช้าๆเห็นไหมเห็นตอไหมน่ะ พี่น้องผมเดินชนตอ <laughs> ข้าจะถ่ายคลิป <laughs> ดีนะฝั่งล้อนำ โอ้ยพี่น้องเอ้ยผมเดินชนตอเฉยเลย ถ้าแก่เห็นนี่โดนด่าตายห่าเลยนะนี่ เดินนิ่งดีมากครับผม ตอนนี้ เห็นไหมเทรลเลอร์ออกมาแล้ว เริ่มมารอรับแล้วเราก็เดินไปเรื่อยๆครับ กอยกระติกน้ำกลับครับ คันฮิโน่เพลาขาดไปแล้วครับผมยังไม่ได้อะไรเลย ผมยังตักไม่ได้ไม่กี่เที่ยวเลยเพลาขาดไปแล้วครับเพลาเกครับ 2,500 แต่ก่อนเคยซื้อ 5,500 อันนี้เป็นถามว่าเพลาแท้ครับ 2,500 โอ้โห โดนเลยครับ <laughs> นี่กำลังเดินไปครับจะถึงเทรลเลอร์แล้ว อะคริลิกฝั่งนี้ดูครับลายหมดเลยฟิล์มมันลอกครับไม่รู้ทำไมฟิล์มติดอะคริลิกไม่อยู่ผมก็อยากรู้เหมือนกันครับ หลบตอสักหน่อยครับเดี๋ยวโดนด่า โอ้โห ดูครับเป็นคลื่น